สวัสดีครับ ผมจะมา present นะครับ เกี่ยวกับ จะมาเฮ็ด Cocktail Champagne Cocktail มาร์ตินี่ครับ ส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ก็มี Regency sparkling wine sugar cube แล้วก็ Angostura bitter ครับ รับแรกนะครับ ที่จะขั้นตอนแรกที่จะทำก็ คือเอา sugar cube นะครับ ลงในแก้ว หนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็ Angostura bitter ประมาณ2หยดครับ
มีคนสนใจเยอะมากเลยนะนี่นะ
แล้วก็ตามด้วย Regency 1 cl นะครับ แล้วก็ตามด้วย sparkling wine นะครับ ประมาณ9 cl นะครับ ครับ เรียบร้อยครับ Cocktail Champagne Cocktail มาร์ตินี่ครับ